สวัสดีครับ อันนี้เป็นการลงดัน OGH เพื่อหาเงินนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท็อป กดติดตาม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้ายังไง อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณท็อปสวัสดีครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมกดติดตามกลับนะครับทั้งคุณก๊อฟและคุณท็อปนะครับ เดี๋ยว คุณก๊อฟจะนอนหรือยังครับ ถ้ายังไม่นอนนะเดี๋ยวผมพาไปเวลได้
ได้
ได้ครับ อ่า <laughs> คุณท็อปเข้ามาพอดีเลยคุณท็อปยังอยู่ป่ะครับ เนี่ยครับ คุณก๊อฟครับเนี่ยผมเล่นกับคุณท็อปเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผม